สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับตี๋เฮงนะครับในช่องตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับวันนี้นะครับมี Toyota Altis นะครับรถปีใหม่ครับเข้ามาใหม่นะครับผมรถปี 2017 โฉม Minor Change แล้วนะครับเลขไมล์น้อยมากๆนะครับใครมองหารถโฉม Minor Change เลขไมล์น้อยคันนี้ตอบโจทย์พี่ๆ FC ทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดรอบคันว่าสวยแค่ไหนนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้าเช็คระยะตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับผมแบบนี้นะครับโฉบเฉี่ยวนะครับหล่อๆเลยเงาเงาวิ้งวิ้งนะครับลูกค้ากระจังหน้าโครเมียมแบบ2ชั้นนะครับพร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าเห็นเด่นชัดเจนเลยนะครับ ดูนะครับ ใครมองหารถโฉม minor change แล้วคันนี้ถือว่าตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนนะครับเลขไมล์น้อยครับลูกค้าใช้งานมาไม่เยอะนะครับ ป้ายทะเบียน6กดนะครับ6540กรุงเทพมหานครนะครับ ดูนะครับสวยๆนะครับ แม็กนะครับปัดเงาเรียบร้อยนะครับ2สีเดิมจากโรงงานนะครับ ยางคันนี้ได้เป็นยางปี 2019 นะครับ ดูนะครับ โช้คเดิมนะครับโรงงานนะครับรถไม่มีโดนใหม่แน่นอนรับประกันบอดี้เดิมนะครับไม่มีปรุงแต่งนะครับสีบรอนซ์เงินสีนี้สวยมากดูแลง่ายสะอาดเรียบหรูนะครับลูกค้ากระจกข้างสีเดียวตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวให้ในโคมเดียวกันนะครับ กระจกนะครับเลื่อนด้านข้างนะครับ ของเดิมโตโยต้านะครับมาพร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm นะครับเดี๋ยวเราเปิดภายในให้ดู ภายในเรารู้กันอยู่แล้วนะครับถ้าเป็น 1.6G เนี่ยไม่ว่าจะเป็น 16 17 จะคุมโทนด้วยเบาะสีครีมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นปี 17 อ่ะจะสว่างกว่านิดนึงนะครับ พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ดูเลขไมล์นะลูกค้า นี่ 75,000 นะครับโอ้โหน้อยมากๆนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ มองหารถหน่วยงานไม่ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์นะครับโฉม minor change เนี่ยจะมีแอร์แบ็กให้7ลูกนะครับผมพร้อมแอร์เป็นตัวกลมนะครับหัวน็อตเดิมนะครับจากโตโยต้านะครับไม่มีขยับนะครับเดี๋ยวผมให้ดูราคาเสนอขาย Toyota Altis นะครับ 1.6G นะครับ 475,000 รถปี 2017 เลขไมล์แค่ 70,000 โลนะครับถ้าสมมติว่าราคานี้โดนรีบโทรมาได้เลยที่ 0611936264 ตี๋เพชรยนต์ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ กุญแจนะครับเป็นแบบใหม่คือแบบนี้นี่เห็นไหมครับแบบใหม่เลยนะครับ สามารถ กด เปิดประตูตรงนี้ได้เลยนะครับหรือเอานิ้วล้วงเข้าไปตรงนี้ถ้าเกิดประตูล็อกอยู่เปิดได้เลยนะครับนี่คือข้อดีของรถโฉม minor change คือส่งปี 2017 นะครับ ประตูด้านหลังนะครับห้องผู้โดยสารนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางนะครับและมีที่ชาร์จแบต USB-C ให้อีกด้วย สบายสบายเดินทางต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ โอเคกระดูกโครงสร้างนะครับ คันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับย้ำว่าเพิ่งเข้าใหม่ นะครับเดี๋ยวเรากด เปิดฝาท้ายกันแบบ นี่เป็นไงครับ สวยๆเลยคันนี้นะครับ ดูนะครับ อัลติสเนี่ยดูไม่ยากนะครับ ลูกค้าว่ารถเดิมหรือไม่เดิมว่ารถโดนมาหรือไม่โดนครับ ดูไม่ยากเลยนะครับ มีแค่ไม่กี่จุดนะครับเขาเรียกว่าเป็นจุดจ่ายตังค์เลยก็ว่าได้นะครับ ดูดีๆนะครับ จะซื้อรถนะครับ ผมอยากทราบจุดไหนโทรหาผมก่อนได้ปรึกษาก่อนได้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งจุดที่สำคัญนะครับ ดูนะครับซีลทางมะพร้าวนะครับ ชุดยางอะไหล่แม่แรงนะครับ อยู่ครบเซ็ตนะครับซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะครับ ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ดูนะครับ สวยๆเลยคันนี้กิ๊บกิ๊บ เซ็นเซอร์หลัง2ตัวนะครับ ดู สวยมากครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราย้ายมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ แม็กเมิกไม่มีถลอกนะครับลูกค้าสวยกริบนะครับรถคันนี้ ปึ๊บ นี่ครับสวยๆเลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านไม่ต้องกังวลนะครับ อนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถตีมีบริการรถสไลด์วิ่งส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับขอแค่ไว้วางใจให้ผมดูแล รับรองว่าประทับใจอย่างแน่นอนครับ ดูแลลูกค้าเปรียบเสมือนคนในครอบครัวนะครับ ลูกค้าต้องได้ของดีไปใช้นะครับ ดูนะครับ สวยๆกิ๊บๆครับคันนี้ อยากได้รีวิวรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ สอบถามได้เลย เดี๋ยวเราเปิดห้องเครื่องให้ดูกันสักนิดนึงนะครับ ปัจจัยหลักสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับ ของการดูรถนะครับอัลติสต้องดูห้องเครื่องด้วยนะครับลูกค้า ปึ๊บ สักครู่นะครับ ครับ โอเคครับ นี่แหละครับ จุดปัจจัยหลักสำคัญนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ มีการขยับไหมนะครับเม็ดอาร์คซุ้มโช้คเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ดูน้ำมันเครื่องมีเยอะไหมนะครับ ดูให้ชัดเจนนะครับ ชุดคานหน้านะครับ มียกชุดเปลี่ยนมาหรือเปล่านะครับ ค่อนข้างละเอียดพอสมควรนะครับ ดูนะครับ เครื่องนะครับ มีเก่าไหมแผงกันความร้อนยังใหม่อยู่เลย ไม่ต้องอะไรมาก นี่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคัดสรรคุณภาพให้พี่ๆ FC ทุกท่านของช่องตี๋เฮงเก๋งมือสองเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยลูกค้าได้รถสภาพดีๆกิ๊บๆไปใช้งานแน่นอนนะครับ มองหาเก๋งเกรด A เนี่ยนึกถึงผมไว้ก่อนเลยนะครับ การันตียอดขายนะครับ เดือน100กว่าคันนะครับ ซื้อเข้า100กว่าคันนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย อยากเข้ามาดูรถเข้ามาดูที่เขตมีนบุรีเสรีไทยกรุงเทพมหานครนะครับ เอาละครับ ยังไงต้องลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับช่องผมด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรอบต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปแบบนี้กดไลค์ไว้ ถ้าชอบคันนี้โทรมาได้เลย 061-193-6264 ตี๋เพชรยนต์ยินดีบริการลูกค้าทุกท่าน ลากันไปก่อน สวัสดีครับ